สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในรายวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อาหารและโภชนาการนะคะค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อาหารและโภชนาการนะคะ ก็จะแบ่งออกด้วยกันนะคะเป็น 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือการล้างผักและผลไม้ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือการจัดเตรียมผักและผลไม้ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการล้างผักและผลไม้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ การล้างผักและผลไม้ ผักและผลไม้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะมีวิตามินและเกลือแร่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง สามารถทำงานได้ตามปกติ ช่วยให้การขับถ่ายสะดวก และป้องกันอาการท้องผูกได้ด้วยนะคะ ก่อนนำผักและผลไม้มารับประทานหรือประกอบอาหาร เราก็จะต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ ค่ะ เราก็มาดูผลไม้ที่ควรล้างก่อนรับประทานหรือล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ ก็จะได้แก่องุ่น ชมพู่ สาลี่ แอปเปิ้ล ส้ม ฝรั่ง สตรอเบอรี่ มะม่วง และมะละกอค่ะ ต่อไปมาดูผลไม้ที่ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ ก็ได้แก่ทุเรียน ขนุน สับปะรด มะพร้าวอ่อน ส้มโอ กล้วยหอม ผลไม้ที่ไม่ต้องล้างก่อนปอกเปลือก ก็เพราะว่าเราไม่ได้รับประทานเปลือกนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างผักและผลไม้กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็อย่างเช่นกะละมังนะคะ ซึ่งกะละมังก็ไว้สำหรับใส่ผักหรือผลไม้ที่จะล้าง และไว้สำหรับใส่น้ำค่ะ กระจาดนะคะ ก็ควรจะเป็นกระจาดที่มีรูหรือมีช่อง เพื่อที่จะให้น้ำไหลออกได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถาดหรือจานค่ะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะก็ควรจะล้างน้ำด้วยสะอาดนะคะ คว่ำให้แห้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมื่อเรารู้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดกันแล้ว เราก็มาดูวิธีการล้างผักและผลไม้กันนะคะ ค่ะ วิธีการล้างผักและผลไม้มีด้วยกันทั้งหมด 4 วิธีค่ะเด็กๆ วิธีที่ 1 นะคะ วางผักหรือผลไม้ที่จะล้างลงในกะละมังที่มีน้ำสะอาดค่ะ นะคะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ ล้างผักหรือผลไม้โดยถูผิวหรือเปลือกเบาๆ ให้ทั่วผักนะคะ ให้ทั่วนะคะ ส่วนผักที่เป็นใบนะคะ ต้องเด็ดออกล้างทีละใบค่ะ เพื่อเป็นการล้างสารพิษนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ และทำให้สะอาดมากขึ้นค่ะนะคะ ต่อไปมาดูวิธีที่3นะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผักหรือผลไม้นะคะ มาวางนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จนะคะ ลงในกระจาดที่มีรูหรือช่องเล็กๆ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ จัดวางผักหรือผลไม้ ใส่ในถาดนะคะ หรือจานที่เตรียมไว้ เพื่อที่จะรับประทานนะคะ หรือนำไปประกอบอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ ผักและผลไม้บางชนิดอาจมีสารเคมีตกค้างหลงเหลืออยู่นะคะ ที่บริเวณผิวนะคะ หรือเปลือก เราจึงต้องล้างให้สะอาดนะคะ โดยใช้เกลือป่นหรือน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะผสมน้ำ 1 กะละมัง แช่ผลไม้นะคะ ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูนะคะ ประโยชน์นะคะของการล้างผักและผลไม้กันนะคะ ซึ่งมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ประโยชน์ข้อที่1นะคะ ก็คือผักและผลไม้จะได้สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีเศษดินหรือฝุ่นละออง หรือสารเคมีเกาะติดอยู่ที่ผักหรือผลไม้ ส่วนข้อที่2นะคะ ประโยชน์ก็คือรับประทานได้อย่างปลอดภัย นะคะ ผู้รับประทานนะคะก็จะมีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณปูก็มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการล้างผักด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ลุกเถอะครับ แล้วเดินไปเปิดก๊อกน้ำ ก็เปิดเบาๆก็ได้ แล้วถูผักผ่านน้ำไหล แบบนั้นแหละครับ ถูไปเลย 2 นาที วิธีนี้นอกจากช่วยกำจัดสิ่งสกปรกยังลดสารพิษได้ถึง 63% เชียวนะ แค่นี้จะกินผักเยอะแค่ไหนก็อุ่นใจ สบายสบาย เดี๋ยวก่อน รู้ไหมว่ากวางตุ้งมีสารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน รวมไปถึงพริกดอกกระหล่ำคะน้ามะเขือเทศนี่ก็ด้วย แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าคุณมีน้ำส้มสายชู เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ใส่ในนั้น ต้องเทในนี้ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาด 4 ลิตร กวางตุ้งตัดส่วนที่กินไม่ได้ทิ้งไป และคลี่ออกเป็นใบๆ ดอกกระหล่ำตัดใบออกแล้วหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ มะเขือเทศเด็ดขั้วทิ้ง แล้วใส่ลงไปทั้งลูกแบบนั้นแหละ แช่ทิ้งไว้ 15 นาที กรดจากน้ำส้มสายชูจะช่วยลดสารพิษถึง 84% พอครบเวลาจะล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะทำสลัดหรือว่าแกงจืดก็สะอาดปลอดภัย ชัวร์อ่ะ มาแถมอีกวิธีสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้า ล้างผักด้วยเบกกิ้งโซดา โรยไปเลยแค่ครึ่งช้อนโต๊ะในน้ำสะอาด 10 ลิตร กะหล่ำปีเด็ดใบด้านนอกทิ้งไป แล้วหั่นออกเป็น 4 ส่วน วิธีนี้เหมาะกับการล้างผักจำนวนเยอะๆ เยอะอีก เยอะได้กว่านี้อีก เมื่อเยอะจนพอใจแล้วก็แช่ไว้ 15 นาที จะลดสารพิษได้ถึง 95% ผักสะอาดปลอดภัย คนขายสบายใจ ลูกค้าก็แฮปปี้ ด้วยความปรารถนาดีจากครัว .co
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอที่ครูปูได้นำมาให้ดู เกี่ยวกับการล้างผักด้วย น้ำส้มสายชู หรือล้างผลไม้ด้วยน้ำส้มสายชู นักเรียนพอที่จะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ และสามารถที่จะนำไป ใช้เป็นประโยชน์นะคะ กับที่บ้าน ได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาทบทวน อีกสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลไม้ที่ควรล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ ก็อย่างเช่น สตรอเบอรี่ องุ่น แล้วก็แอปเปิลใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูผลไม้ที่ไม่ ต้องล้างก่อนปอกเปลือกนะคะ จากภาพที่ครูปูมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะได้แก่ กล้วย ขนุน แล้วก็มังคุดใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้ทบทวน นะคะเกี่ยวกับการ ล้างผักผลไม้นะคะ ที่ ไม่ต้องปอกเปลือกหรือที่ ปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะว่าได้ดูขั้นตอนและวิธีการ นะคะไปแล้วและก็ได้รับรู้ถึงประโยชน์ของการล้างผักและผลไม้ไปแล้วนั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะ ในหน้าที่ 35 36 แล้วก็ 37 นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนส่งงานคุณครูทุกคนด้วยนะคะ คุณครูรอ ตรวจงานนักเรียนอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ